โอ้เย็นอยู่ได้เหรอเหดเจ้าห้องไหนฮะเสามห้องเออไปได้มวนบ่อยู่เพื่อนคนเดียวมวนบไปจะเข่าเพราะเขาเย็นไปจะเข่าเออวยหลานเอาหลานเนาะร้านอยู่เพื่อนอ๋อเพื่อนแล้วแล้วไปได้ดีใจบ่โอ้เพื่อนชื่อแล้วแล้วบ้านอาจจะได้อยู่รือได้พี่น้องเอ้ยบ้านนี่เนาะท่าน้องตุ้ยเฟิน โอ้พี่น้องบ้านนี่เปิดภาพมาบานี้เนาะเฮือนน้องตุ้ยพี่น้องมุงเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้บ้านป่าโตก็ไลายมื่อแล้ววันแล้วเนาะบ่อนอนบริข่ามาพี่น้องเอ้เขามาบริจจนตกใจพี่น้องเอ้เนาะโอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้อ้าก็ดึงกระเขอกราบกับทายสบายดีสบายดีพี่น้องเด็ซีเบอร์ถูกถูกทานพี่น้องเนาะเออการลายมื่อแล้วเนาะบรเข้ามาอ้โตัวผูกทางหนกันทางอันเต้าน้องสนใจเปิดป่าตัวเห็ด บักใหญ่โลดเนาะเลียวไปจุดตื่นคือเรายังอยู่ตรงยะอยู่เด้อเตือว่านําบาดาลคือกแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อโอ้บาดาลเพิ่นจังสิลงไปจอบปลนน้ําเพิ่นเนาะน้ําบาดาลที่เพิ่นเจาะจักมตอืมแมเสียงกลงกะเลงโอ้ทางนี้บ่นี่ยังสนลูเฮ็ดังนเียวสยังกะลงกลังกลังอยู่ข้างลังพี่น้องไปเบิ่งเฮือนซานบ้าน่องน้องตุ้ยเพิ่นก็เลยหอเนาะนี่เป็นจังได๋ เรได้พักพ่อเราบ่อสร้างเออสบายดีสบายดีอ๋อเป็นอะไรขัวกบกินบ่อสี่ขัวกบกินลาวันต้มหาปีกับปลเปื่อยยังเห็ดยังต่อบานนี่นี่แหละกบนี่ยแหละแป้นสีอ้อมแป้นบ่บานนี่เออสังกะสีมุงแล้วแล้วแล้วมือได้น่ะแล้วมือนี่แหละโอ้หักแล้วหันมาดได้หนิเนาะโอ้ดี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 จองเลยแต่ว่ามือนี่ิ่น โมงไปทีเรียบร้อยแล้วโอ้มยยังไงนะปกูแกยังมาน่ะปวดตลุตลิดมาอลไรบ้างน,นี้อ่าโต <c ười> แกไม่ตอกบ่อหนะเอโตโอ้รถมีหางเนาะรถมีหางรถมีหางปลาหางปลาคือเงาแท่นะเออไปเล็น้อยขึ้นไปเลยบันฮึบขึ้นเท่าน้อยนมันคือโอนโยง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 เดี๋ยวนี้นี่ โอ้คืนแล้วบาดอึ๊บโอ้สบายดีสบายอ่ะตัวเนี่ยกินข้าวกินน้ำหรือเปลกินแล้วอะไรกินแล้วใส่ลูกเต่งกินแล้วนาราเนี่ยนาราประมาณน้ำลังยังอยู่ในน่องหรือเปล่แม่แมนเขายังอยู่ในนอกโอ้เห็ดสามส่วนบอหนึ่งสองสามโอ้เห็ดอันแบบเลยนี่มึงอัสามแบบกันมุงแบบสามแบบโอ้เย็นอยู่ได้นี่ เห็ดเจ้าห้องนี่ฮะสามห้องเออเด็ดๆบุรีกับเสาเลยเนาะตึกตึกสามห้องห้องนี่หายไปห้องนี่หายไปห้องนี่หายไปดีกว่าเนาะนี่น้องตุ้ยน้องน่องสามห้องชิคันทั้งในห้องขันทั้งนี่หรือทั้งนี่ เออใหม่ใมีใม่ยากม้อเนาะแฟนอยากม้อด้วใม่อย่งว่านี่ไม่เสือกว่จะมาใหม่อย่างว่านี่เป็นหม่อจ๊อ ย็นย็นไป้อยคุณมาทึงย็นเรือบ่เนี่ยโอ้ไม่ใช่อันบันไดบ่เออเสร็บันไดเสร็จบันไดต่อแล้วบ่ มงุงสายคาบันไดพีองเลยดีเลยสีเขียวเพีองไรสีเขียวอ่อนกวางเนาะเฮือกวางแห้งเลยกวางอะไรอ่ะล้ ใหญ่พ่อมเห็นเลยใหญ่อลังการเลยเห็นหงสุ่ยพาเพิ่นอยู่หลายคนเด้บ่เพิ่นใหญ่มากอลังก็แปลว่าเพิ่นมาอยู่เนาะเป็นส่วนตัวเดชห้องไพรห้องลาวถูกต้องเลยเฮ็ดใหญ่เพราะห็นอยู่หลายคนบ่นเอาเลยตัดเอาบ่า เลยอไฟผ่านะเออเห็ุแบบมันห <c oughs> ักเลื่อยมือห่อนมันเพียงเลยเนาะแต่เลือ<ค>เ่อยเลยมันจะบิดน้อยหนึ่งเลยการพ่อว่าต,ตัดไม่ใหญ่แถวเข้าแล้ว ตอกเข้าเลยตอกเูินเลยตอกใน nhà ก็ได okay ้เลยตอนนั้นไม่จะพลาดได้เลยอ่ะนะเนาะเลยไฟฟ้าต้องตัดขาดอย่างเดียวหมดเฮ็ดแบบนี้เมื่อยเมื่อยก็ได้หน่อยเมื่อย มาเบิ่งสวนพี่น้องเอ้ยรบ่ไหนเนาะเป็นใดๆหมักถั่วหมักเทียหมักซาลีเกิดละบ่เบิ่งเออเกิดแล้วพี่น้องเอ้ยรพักอีกช่างนะพักบุ้พักบุ้งหมักถั่วอ่ะหมักถั่วเป็นยังไงเป็นเพียหมักคือะหมักแตง เออผักบงหมักหุ่งก็หมักหุ่งเนาะก็หมักสาลีกุ้ยนี่เดี๋ยกุ้ยก็เข่าพร้อมแต่ว่าบ่มีปุ๋ยพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีปุ๋ยเนี่ยอชิงามเลยอมคิดว่าเนาะหวานปุ๋ยใส่เสริมอาหารเสริมเข้าไปเข้าไปซมเก่อนพี่น้องเนาะเป็นจังไงบ่อนงามกับงามเด้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นดินฝุ่นขี่ไฟอ่าบุญอันฝุ่นเตาเลย วัตถิบอนเพันเห็ดเต่ามันก็นงามบ่ได้ดินทรายกับบังามเนาะหญ้าชะางหญ้าผู้ผลปลูกหญ้าอยู่ทั้ปงปลูกหญ้าหวานต้นกล้วยต้นตายแล้วต้นกล้วยเนี่ยปูกอยู่ใส่กังามบ่ได้จิตหวานเนาะหรือว่าจังไลยผักบงกับขิ่นเฮียวกินกับตำหัูหุ่งพี่น้องผักบงอันเพิ่นผลไม้ใส่ปุ๋ยตีอันนี้เนาะกับขัดป้อนหนึ่งได้ถึงว่าม,มันสิขีร่ายกะ หากินกับนั่นกับนี่มันกับปอดสารเคมีดีบลูใส่ปุ๋ยก็ได้ปลูกธรรมชาติ์นะแต่กับบัวงามดอกเออพี่อ่ะกินเนาะงเป็นน้องมันมีตัวแมงไหมปลูกหมากเตี้ยต้องมีแนวสีได้พี่น้องบัวน้อยคิดว่าเนาะสีข้าแมลงกันแมลงเต่าพักบัวนี่ปลูกอยู่โพนี่งามอันนี้ก็เป็นบ้งบ่อนแหวนหรือักบ้งพักบัวนี่จะงามพี่น้อยเนาะโอ้ตะกะแตนหลายเลยพวกก้มก็ถอยแหกคักแท้ กหมองตรงนี้จนมันเป็นหมากพี่น้องกินเมี่ยงแซ่บโคตรแซ่บเลยพี่น้องเลยโอ้บอกผิกตัวบอกผิกเพิ่นได้เนี่ยห่วงแล้วบอกผิดบอกกีเนี่ยมายังดกอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นปิดกินขมือนะนี่บกผิกงามอยู่งามอยู่ฮอนดอกพี่น้องฮอนดอกสีแดงโหสุกเลยทั้งนั้นทั้งงามอยู่เลยนี่ทานยามอบวัดอยู่เนาะบกผิก หอมผักเสริมพี่น้องโอ้มีผักเสริมผักเสริมนี่เด้กินกับลาบพี่น้องบ้าสุดยอดเลยปลูกเชพเพนี่งามพี่น้องเนาะผักแพลวก็มีโอ้ยพี่น้องเอ้สวนน่องงัวคักสุดยอดพี่น้องเอ้ถือกินผักเสริมเลยกินหอดพี่น้องเอ้กินหอดตอนกินลาบกินก้อยโอ้ยแสบหลายพี่น้องเอ้มีสวนผักมีโกบักผิดเครื่องปลูกของฟังหมากไม้หมากตอกกินธรรมชาติโอ้ยพี่น้องให้คักหลายเนาะอยู่แบบสวนบดบันนอกเฮา ก็ถือว่าคักไปอย่างหนึ่งกำลังออกออกงอกได้นี่แต่ว่าไ,ไม่ออกงอกก็จะออกอันดอกต้องใช้ตัวบูงแม่ดิตัวนี้หรือตัวบุูงผู้อ่ะถ้า,ถาเบิร์กไปยังไงกำลังออกงอกกรอกออกดอกเฮ้ยท้อโอซิคายกรอกพกใหญ่เลยโอซิคายโอ,าอ้ต้นพะอีตูพี่น้องปลูกนี่มันงามเห็นบอกว่าแล้ว มันอยู่ต้นมันอยู่ขี้ฝุ่นไฟเนาะในเตาหัวโพนเนี่ยบอกเลยพี่น้องเลยงามบอกให้เพิ่นยหา่มาใส่นี่แหละตอนนั้นเนาะตะ่กี้มันอยู่แจ่นี่แหละพี่น้องยอยู่ในบริเวณแถวป่าหนีามันปลูกแบบนั้นบอกงามนี่ต้องปลูกแบบสิถูกต้องพี่น้องปลูกแบบสิถือหัวโพนงมปลูกงะก็งามดิน่านไฟขี้เถามันเค็มเนาะเออพักบวกก็งามตัวโตัวนี้มันเค็มเกินเลยนมันอยากตายเลยจะกกเอียงเลย กตก่มันเหมาะสมพี่น้องครับนเรื่องในเ,เรื่องโอ้านารติดจักรลวะเราเห็นเวียกไปหน่อยเนาะติดจักรเห็นเวียกแล้วเริ่มเป็นเวียกแล้วบา้าน แผนโใหม่งามขอบเหล่าขอบเล่างามงามใช่อเนาะ ไปดีบอลาคืไปเทิงบ่ครบทีมงานวันนี้พี่น้องกล้ามากเลยเนาะโอ้มาเสนอคนหน่อยนอนพี่น้องเนาะอ๋อตัวคนหน่อยกำลังนอนพี่น้องเลยอนอนเปหันมาทางนี้บาดโอ้เฮ้ยพี่ยังหน่อสบายดีสบายดีเออจก ตอกมัดเข่าบ่เออตอกเข่าสวัสดีน้องตุ้ยสวัสดีครับเป็นยังอะสังบกลมหนาบ่กลมหนาสวัสดีเด้อทางแม่น้องสนใจเออสวัสดีล่ะสวัสดีเนาะสวัสดีไหมเลยเป็นยังอะนะเออสวัสดีสวัสดีหุบปึกตากนะเนาะตตากตากตอกอี่างไร ตอกตาขน่นเป็นนัเด็ดสูงม,มันเด่นี่ตากตอกได้หนหรอเนาจนอะไก็เกี่ยวเขาแล้วน้องบอลน้นองสุดใจไปใส่กระของเฮียน็ยนโอ้คือน้องมุ้ยน้องเงี่ยงน้องไเบิดเนาะไปเบดิดเลือแต่น้องตุ้ยอยู่เฮือนเป็นยังไงเนาะเออไปได้มว้วนบ่ราอยู่เฮือนคนเดียวย <laughs> มว้วนบ่อยาขาวเพราะของเยน<ม>บ่อยาขาเออไยหลานเอาหลานเนาะหลานอยู่เฮือน โอ้หือนแล้วแล้วบัดไปได้ดีใจบ่อโอ้ห<อ>ื่น<อ>สิแล้วแล้บลวบัดนแต่จได้อยู่หรืได้พี่น้องเอ้บ้านนี่เนาะท่าน้องตุ้นนเยเพิ่นขี้เข่ากิน่านหรือป้อโอ้ขี้เขา่าเศร้าอ๋อจะเตียงค่ะสิขี้เข่าเศร้าเป็นย่างกินมื่อนี่ออตำหหุงโอ้สุดยอดแล้วสุดตำหหุงผักหลายเอาเราได้ยังนะเท็ดบ<อ>่อ๋อเป็นสีขาขาวพี่น้องบู้่อกมายังนะครับ ได้ยังได้ยังโอ้ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เนี่ยตาหนักทำบอกผิดได้บอกผิดพี่น้องอ๋อพี่น้องถือว่าเฮือนซานบรนท่องน้องตุย้ยกำลงังขีเชิญสำเร็จแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ไ่ไรโอ้เจ้าือว่า บุญมาฮอดมาจอดมาเถืงแล้วน้องตุ้ยเพื่อนก็ได้ได้เฮือนได้ซานพี่น้งนองเนาะยินดีดีใจน้ำลายไหลพี่น้งนองเอ๋ยจะได้กขข็ขอเคขอบบุญทุกคนเด้อทางเอฟซีมาเป็นกำลังใจให้แล้วก็ผู้ใหญ่จะดีบุสุขคุณสุขคนทีมงานบุสุขคุณสุขคนพี่น้งนองเอ๋ยมาสมทบเขากันสร้างน้ำกัน้นคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยพี่น้งนองเอ๋ยอก็เป็นบุญของเพื่อนเนาะทางทีมงานดีใจพี่น้องเอ๋ยทางบอลหน่อยก็จะได้กลับก่อนพี่น้องบันเนาะและเมื่อจุดสูงคือเก่าเดิม แต่จุด z ุ o มมาแต่บ้านน้องตุ้ยเพิ่นกระชิบกว่ากิโลเนาะพี่น้องชิบสิบสองกิโลพี่น้องเลยอ่าถ้าพูดตรงหนี่ก็สิ่งลำบากได้พี่น้องเนาะแต่ก็มันแดดแล้วตอนนี้มันแดดแล้วก็หนทางก็สะดวกสบายอยู่เนาะแต่ก็บมเป็นยังพี่น้องถ้าว่าฝนตกันไลยชือว่าลุยอย่างเดียวพี่น้องเนาะเออมันก็อ่าม้วนไปเรื่องๆพี่น้องมีขีดต้มก็ได้บอหน้อยก็ซื้อรถที่ลุยขีดต้มมาเนาะแต่เก่ายังว่าพักกันสุขลุยเว็บเนี่ยโอ้แบบนี้แบบจนมันหมุนบอนเก่าหล่อฟรีอย่างเดียวพี่น้องเออ ตอนนี้ถือว่าโอเคแหละเป็นอย่องไเนาะกะเงินกะเก็บคนละเดือนเป็นอย่างไรสามสี่เดือนจะได้รถคันหนึ่งเป็นอยาะเออถือว่ายังคายคาอยูเป็น่เนาะเออเงินกะบทบเขาหลดเลยมุกเขาหลดเบิดเลยบ่นอยก็ได้เนาะอ่าบ่ชเป็นยังไงเป็นเนาะอ่าเพราะว่าจิตใจเฮากะเบิกบ้านมลซื่นมาเห็ดกับอ่าสวยเรือเป็นองเนาะเออบ่นอยกะบบวชคออย่างไรพอแค่ความสุขกับพ่อเป็นองเนาะคนเฮาเกิดมากแตมีแต่ความสุขไปเลยเท่านันเอง ลุยกับงานมีความสุขกับงานเนาะเอ๋กับ FC, เอฟซีปุณใหญ่จดีปรสบความสำเร็จนี่แหละพี่น้องปัสสาวะพี่น้องตอนนี้กระแดดแล้วไปพบไปพอกันพอแหละอยูเออเอ่เพื่อนน้นองอเบยเพลินเนาะเขาไปหาน้องอเบยเพลินต่อพี่น้องเลยส่วงแรงๆพอแหละตอนนี้มันแดดพี่น้องไว้แต่ชิมเมอพพร์พักผ่อนเอาคลิปลงอัพเด่ให้พ่อแม่พี่น้องครับผู้ฟังนคำกันเนาะโอเคไปแล้วสบายดีพี่น้องสบายดี